หน่อไม้ฝรั่ง25 บาท ฉันอยากได้สัก20แพ็คอะ
ได้จ้ะได้จ้ะเดี๋ยวฉันจะแพ็คให้ใหม่เลยนะ
เฮ้ย กลิ่นเน่า เอากระหล่ำวางไว้ข้างล่าง เอาหน่อไม้ฝรั่งวางไว้ข้างบน ถึงว่าเถอะ ขายถูกกว่าเจ้าอื่น หน่อไม้ฝรั่ง25 บาท
ใช่จ้า
โห ทำไมขายถูกจังเลยอะคะ ได้เยอะมากเลยอะ เยอะกว่าร้านที่ขายในตลาดอีกอะ
ที่ร้านฉันขายถูกเนี่ยก็เพราะว่าร้านฉันเนี่ยขายข้างถนนนะจ๊ะไม่ได้ขายในตลาด พอดีมดมันกัดจ้ะ
ค่ะ
ฉันเนี่ยก็เลยแถมให้ลูกค้าเยอะเป็นพิเศษนะจ๊ะก็หวังว่าจะมีลูกค้าใจดีเนี่ยมาอุดหนุนฉันบ้าง
ร้านดีๆแบบนี้เนี่ย สงสัยจะขายได้เยอะเลยละสิ ดูดิ เหลือแพ็คเดียวเองอะเสียดายจัง
เปล่าจ้ะยังมีอีกนะจ๊ะคุณอยากได้เท่าไหร่ละจ๊ะเดี๋ยวฉันจะแพ็คให้ใหม่ๆเลย
ฉันอยากได้สัก20แพ็คอะ
20 แพ็คเลยเหรอจ๊ะ ได้จ้ะได้จ้ะเดี๋ยวฉันจะแพ็คให้ใหม่เลยนะ โชคดีจังเลยวันนี้มีคนใจดีมาเหมาหน่อไม้ฝรั่ง ได้แล้วจ้า ทั้งหมด500 บาทนะจ๊ะ
ฉันขอสแกนจ่ายนะคะ
ได้เลยจ้ะ สแกนจ่ายตรงนี้ได้เลย
นี่ค่ะโอนแล้วนะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะเข้าแล้วจ้ะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะจ๊ะ
ค่ะ
ออกมาแล้วออกมา
โอ้ย วันเนี้ยทำดีมากอะนะ ขายได้ทั้ง20แพ็คแม่
ก็เป็นเพราะว่าฉันเนี่ยหน้าตาใสซื่อบริสุทธิ์คนเขาก็เลยอยากอุดหนุนซื้อฉันเยอะๆยังไงล่ะถ้าฉันไม่แซงเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเนี่ยเขาก็คงไม่ซื้อฉันเยอะขนาดนี้หรอก แต่พี่เนี่ย จะสะกิดอะไรเยอะแยะเกือบโดนจับได้แล้วไหมล่ะ
โห ก็พี่อยู่ใต้โต๊ะพี่ร้อนน่ะพี่อยากให้ปิดการขายได้เร็วๆนี่ แต่วันเนี้ย ทำดีมาก ไปงั้นเราเก็บของกันขายหมดแล้ว
เอ้าจะเก็บของทำไมพรุ่งนี้ก็มาขายที่นี่ต่อทำเลแถวเนี่ยขายดีจะตาย
ใครว่าเราจะขายตรงนี้ตลอดไปล่ะเราเนี่ยจะไปขายที่อื่นกันต่างหาก ถ้าอยู่ตรงเนี้ยนะ รอให้ลูกค้ามาทวงเงินคืนหรือไงล่ะ พี่เนี่ยหาทำเลดีๆไว้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เราจะไปเล่ขายในหมู่บ้านกัน รับรองเลยว่าขายดีกว่าตรงนี้แน่นอน ไปเก็บของ
เอาผักไปล้างหน่อยดีกว่า เฮ้ย ทำไมมันมีกระหล่ำด้วยอ่ะ กลิ่นเน่า แล้วทำไมหน่อไม้ฝรั่งมันมีแค่นี้เองเนี่ย ไหนลองดูแพ็คอื่นสิ แพ็คนี้ก็มี แพ็คนี้ก็มี นี่มีกระหล่ำทุกแพ็คเลยเหรอเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าแม่ค้าโกงฉันอะ เอากระหล่ำวางไว้ข้างล่าง แล้วก็เอาหน่อไม้ฝรั่งวางไว้ข้างบน เพื่อให้มันดูเยอะ ถึงว่าเถอะ ขายถูกกว่าเจ้าอื่น แล้วฉันซื้อมาตั้ง20แพ็ค เหมือนเสียเงินฟรีๆเลยอะ
สั่งมาตั้งเยอะอะพี่ ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่า มีทั้งสเต็กซีซ่าสลัด แซลมอน แล้วก็
หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งได้แล้วครับ
อันแรกมาพอดีเลย เฮ้ยพี่ ดูดิ ร้านนี้มันทำไมงกจังอะได้กุ้งแค่2 ตัวเอง นี่เราสั่งแบบกับข้าวนะเนี่ย
นั่นดิ ได้น้อยมาก มากินครั้งนี้ครั้งเดียวพอนะ
พี่ นี่มันกระหล่ำปีดิ เราสั่งผัดหน่อไม้ฝรั่งไม่ใช่หรอ ทำไมมีกระหล่ำปีมาด้วยอ่ะ
จริงเหรอ เออ จริงด้วยว่ะ ทำไมเขาถึงเอาไปผัดรวมกันน่ะ แล้วดูดิ พอเอาหน่อไม้ฝรั่งออกเนี่ย เจอแต่กะหล่ำปี
เอามาใส่ได้ไงเนี่ย อุตส่าห์สั่งผัดหน่อไม้ฝรั่งแล้วแท้ๆเลย ได้กระหล่ำปีมาแทนอีก หืม จะเอาใส่ทำไมเนี่ย อุตส่าห์สั่งผัดหน่อไม้ฝรั่งแล้วเชียว ฉันว่านะพ่อครัวเนี่ย มันต้องเอากระหล่ำปีเนี่ยมายัดไส้แล้วเอาหน่อไม้ฝรั่งมาโปะข้างบนแน่เลย
หืม แบบเนี้ยมันโกงผู้บริโภคชัด พ่อครัว พ่อครัว มาที่โต๊ะผมหน่อยครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่ ผมสั่งผัดหน่อไม้ฝรั่งทำไมได้แต่กะหล่ำปีอะ
ใช่ แล้วได้กุ้งแค่2 ตัวเนี่ย ยังไม่โกรธเท่าที่คุณเอากระหล่ำปีเน่าๆมายัดไส้ไว้ แล้วเอาหน่อไม้ฝรั่งโปะไว้ข้างบนทำเหมือนได้เยอะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยได้น้อยมาก
ใช่ ทำแบบนี้ไม่ถูกนะ คุณต้องไปทำให้ผมใหม่ ไม่งั้นเนี่ย ผมจะประจานร้านคุณ
แต่ผมก็ทำให้ถูกต้องแล้วนะครับ
ทำแบบนี้เนี่ย มันถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าฉันนี่แหละเป็นคนทำอาหารจานนี้เอง บังเอิญจังเลยนะคะ ที่คุณมากินข้าวร้านแฟนฉันเนี่ย สงสัยเราสองคนคงมีเวรมีกรรมต่อกัน คุณก็เลยได้กลับมากินผักเน่าของตัวเอง
เฮ้ย นี่คุณเป็นใครเนี่ย ฉันไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้กับคุณ
กะไว้แล้วว่าคุณต้องจำฉันไม่ได้ คุณ เดี๋ยวฉันเอาไปเสริมเองค่ะ มา เฮ้ย นั่นมัน แม่ค้าที่โกงผักฉันนี่ คุณคะ เดี๋ยวจานเนี้ยฉันขอทำแล้วเอาไปเสิร์ฟให้ใหม่ได้ไหมคะ ของดีๆแบบเนี้ยเอาไปเสิร์ฟให้คนแบบนั้นอะเสียดายของแย่เลยค่ะ
อ๋อ คุณนี่เอง คุณเป็นลูกค้าฉันนี่ ที่มาซื้อผักร้านฉัน20 แพ็คอะ เฮ้ย แล้วผักอันเนี้ยเป็นผักเน่าเหรอ แล้วฉันกินไปแล้วด้วยอะ ทำไงเนี่ย จะท้องเสียไหมเนี่ย
นี่พวกคุณทำแบบนี้ทำไมฮะ
ผมก็ทำแบบเดียวกับที่พวกคุณหลอกขายผักให้แฟนผมไงล่ะครับ พวกคุณเอาผักเน่าๆพวกนี้เนี่ยมายัดไส้ให้ดูว่าได้เยอะ แล้วก็ขายในราคาถูก แฟนผมเสียเงินไป500แต่ได้หน่อไม้ฝรั่งมาแค่นิดเดียวอะ
หลอกงั้นเหรอ ฉันไม่ได้หลอกซะหน่อย แฟนคุณอะมาซื้อผักที่ร้านฉันเอง แล้วตอนมาซื้อก็ไม่ได้ดูนี่ว่ามีอะไรข้างในหรือเปล่า สมัยเนี่ยข้าวของแพงจะตาย ใครจะเอาผักแพงๆแบบนั้นมาขายถูกกันล่ะ
ฉันคงผิดเองล่ะค่ะ ที่ไม่ได้ยืนดูตอนที่คุณแพ็คอะ ถ้าอย่างนั้นค่าอาหารมื้อเนี่ยฉันขอคิดคุณ500 บาทแล้วกันนะ
ฮะ500 บาทเลยเหรอ
มันก็ราคาเดียวกับผักที่คุณหลอกขายให้ฉันไง ถือว่าเป็นค่าที่คุณเนี่ยเอาผักเน่าๆมายัดไส้ขายให้ฉันละกัน
ไม่จ่ายเว้ย ก็อยากมาซื้อเองนี่
ถ้าพวกคุณสองคนไม่จ่ายเนี่ยงั้นก็ขอเชิญให้โรงพักนะครับ เพราะว่าผมได้อัดเสียงพวกคุณไว้หมดแล้ว
นี่บันทึกเสียงไปด้วยเหรอ เออ จ่ายก็ได้
หมดเวรหมดกรรมต่อกันละแล้วก็อย่ามาเจอกันอีกละไป